สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับส้มโอนะคะที่ Isuzu นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมของเราที่ Isuzu นะคะสามโคกปทุมธานีนั่นเองค่ะ เป็น Isuzu แสงฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะส้มโอจะมีรถหนึ่งรุ่นนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เป็นรุ่น Mu-X นะคะ Elegant Smart ใหม่ล่าสุดนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ออปชันของรุ่นนี้นะคะ ได้อะไรเข้าไปบ้างนะคะ มาในส่วนของทางด้านหน้านะคะของ Isuzu Mu-X Elegant นะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็น กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu โครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้ก็จะเป็นงานออกคล้ายๆแผงรังผึ้งนะคะ แล้วด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดด้วยนะคะ แล้วก็ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้า by แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบ แล้วก็มี ไฟ daylight ให้ตรงนี้นะคะ เป็นตาเฉียวๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์สำหรับ Mu-X เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างของเขานะคะ ก็จะมีตัวไฟสปอตไลท์นะคะ แล้วก็เป็นไฟ ครอบดำให้แบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากๆเลยค่ะ ในส่วนของล้ออลลอยของเขานะคะ ล้ออลลอยของเขาคันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง สองหกห้า แปดสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแบบเดิมมาจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างของเขาตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่า มาแล้วนะคะ ที่กระจกมองข้าง อ่า ตัวนี้นะคะ เอ่อ กุญแจของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี่กดปุ่มแบบนี้ใช้สัญญาณนะคะ กดปุ่มมาดูภายในค่ะ ภายในของเขาค่อนข้างที่จะหรูหรานะคะสำหรับ Mu-X นะ แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยจะบุด้วยหนังสี สีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะแบบ Coolmax นะคะ เบาะ Coolmax นะคะ เพื่อระบายอากาศได้ดีมากๆ แล้วก็เบาะด้านคนขับของเขาก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับระดับได้แปดทิศทางเลยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ อ่า มีปุ่ม multifunction ต่างๆ ที่พวงมาลัยนะคะ มี cruise control อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเล่นที่พวงมาลัยนะคะ เป็น speakerphone ได้ แล้วก็มีบลูทูธนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก speed นะคะ สามารถเล่นเป็นแบบโหมดสปอร์ตได้นะคะ ไฟ ในส่วนของแอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบปุ่มแบบนี้ดิจิตอลนะคะ สามารถปรับได้ทั้งสองทิศทางนะคะ ความเย็น เป็นแบบ dual นะคะ แล้วก็จอของเขาจะเป็นจอแบบ เก้า นิ้วนะ แบบนี้นะคะ เป็นจอ เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็ระบบนะคะ เบรกของเขาก็จะมีมาให้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ และมี ระบบ auto brake hold ให้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ระบบต่างๆของตัวรถ ในส่วนของตัว A นั้นก็จะเป็นระบบนะคะ Stop Start นะคะ แล้วก็มีระบบทางลาดชันนะคะ แล้วก็กันลื่นไถลมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ นี่ หน้าจอจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าของเขานะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ นะคะ มาในส่วนของทางด้าน ด้านผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ สามารถพับเบาะได้ แล้วก็ในส่วนของแถวสามนะคะ ก็จะ นั่งได้สบายมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ แล้วเบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลตกแต่งด้านข้างเป็นสีน้ำตาลเช่นกันนะคะสำหรับภายในนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นลายเส้นแบบนี้เลยนะคะ มากับตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Mu-X ให้ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ แบบ สี่ จุด แบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ไฟด้านนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ที่ถ่ายฝั่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเบาะแถวหลังนะคะ สามารถพับได้เรียบแบบนี้เลยนะคะ นี่ พับได้เรียบแบบนี้เลย มีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็เบาะด้านหน้าก็สามารถพับได้เช่นกัน ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการพื้นที่หรือจะบรรทุกนะคะ ก็สามารถทำได้นะ โดยการที่พับเบาะนอนราบไปอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ ปึ๊บระบบปิดของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบแจมด้วย Jam Protection นะคะ ก็จะเป็นระบบที่ กันนะคะ เวลามีสิ่งกีดขวางก็จะทำให้ประตูหยุดนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยตรงนี้นะคะ อ่ะ มาชมรอบคันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เราได้ติดตั้งกันสาดเพิ่มไปนะคะแล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าไปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจในส่วนของรถ Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียว รถตู้ทึบ รถตู้เย็นนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็น Mu-X แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาถามส้มโอได้นะคะ ที่เพจนะคะส้มโอนะคะ Isuzu โปรแรงนะคะ หรือโบหรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ